กับเจ้า Staria สองจุดสอง SEL นะครับผมเป็นตัวรองท็อปเลย สีเดิมๆ สวยๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นระบบ Cubic แอล อี ดี นี่เป็นไฟตารางสวยๆ แบบนี้ หัวน็อตไม่เคยผ่านการรื้อการแกะ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าเข้าง่ายเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นเลยนะครับผม ประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งด้านซ้ายและขวานะครับผม คลิปนี้ให้จบได้เลย เรามีของแถมให้แบบจุใจแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลเต้ที่ สิบเอ็ด สิบสอง Auto อีกเช่นเคย วันนี้เซลเต้มี Staria ราคาย่อมเยาวมาแนะนำกันอีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้า Staria สองจุดสอง SEL นะครับผมเป็นตัวรองท็อปเลย รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์น้อยมากวิ่งแค่ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมความงามของรถคันนี้กันนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับผม เริ่มต้นที่ด้านหน้าเลย เด่นๆ อย่างนี้ก็คือไฟ Daytime Running Light ครบๆนะครับ พร้อมด้วยไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เลนนะครับผมอ่าเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดนะครับ พร้อมด้วยกล้องนะครับผมอ่าคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครบๆเลยนะครับผม ไหลมาที่ด้านข้างไหลมาที่ด้านข้างนะครับผม ล้อแม็กอลอยขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นลายเฉพาะตัวรองท็อปเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นตัวรองท็อปถึงจะได้ลายนี้นะไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างนะครับ ครบครบพร้อมด้วยเลนส์กล้องที่กระจกด้านข้าง เช่นกัน ประตูนะครับ คันนี้เป็นประตูระบบ keyless เรียบร้อยแล้วนะครับ สีเดิมๆ สวยๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะครับ Staria นี่รถสวยน่าใช้มากๆนะครับผม เรามาชมกันที่ด้านท้ายกันต่อที่ด้านท้ายของเรานะครับ ไฟเลี้ยวเป็นระบบ Cubic แอล อี ดี นี่เป็นไฟตารางสวยๆ แบบนี้ รถสวยจริงๆ พร้อมใช้งานนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดครบๆ พร้อมด้วยกล้องมองหลังมีมาครบนะครับคันนี้ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้า ไม่ต้องดึงไม่ต้องกดลงให้เมื่อยให้ปวดแขนกันเลยทีเดียว ขึ้นลงเร็วนะครับอ่ารถสวยๆ เดิมๆเลย ภายในสะอาดนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผม รถเดิมๆนี่ให้ดูหัวน็อตนี่ครับ หัวน็อตไม่เคยผ่านการรื้อการแกะตะเข็บข้างเดิมๆเม็ดอาร์คครบๆนะครับผมคันนี้ ใครหาอยู่ฟอฟังราคาตอนท้ายคลิปได้เลย เวลาปิดฝาท้ายก็ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันต่อว่าเจ้า Staria สองจุดสอง SEL ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ภายในจะสวยแค่ไหนนะครับผม คันนี้ที่สำคัญนะครับ เมื่อเราเปิดประตูบนไดไฟฟ้าจะทำงานอัตโนมัตินะครับ และเมื่อเราปิดประตูก็จะเก็บตัวเองเข้าไป แผงประตูเดิมๆนะครับ สวยๆเลย กระจกไฟฟ้าออโต้นะครับผมคู่หน้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะคนขับเป็นเบาะหนังนะครับ หนังเดิมไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ ปรับไฟฟ้าด้วยที่สำคัญนะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถ control ทุกอย่างได้นะครับผมพร้อมด้วยเกียร์ Paddle Shift สามารถ shift เกียร์เล่นแบบสนุกสนานได้เลยคันนี้ หน้าจอเรือนไมล์ขนาดใหญ่นะครับ เป็นจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ สวยๆ แสดงผลครบครันแน่นอนกับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม หน้าจอกลางนะ รองรับ Auto Android Apple CarPlay ครบครบนะครับผม แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะ อ่าคันนี้มี Wireless Charge ด้วยนี่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยครบครบเลยจริงๆนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าเข้าง่ายเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นเลยนะครับผม รถสวยพร้อมใช้งานครับผมคันนี้เรามาชมในส่วนของตอนผู้โดยสารกันต่อ ประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งด้านซ้ายและขวานะครับผม อ่าเปิดปิดรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ ภายในเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเบาะหนังเดิมๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย หลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ รถสวยพร้อมใช้แน่นอนใครหาอยู่ รอฟังราคารอติดตามราคาดูคลิปนี้ให้จบได้เลย เรามีของแถมให้แบบจุใจแน่นอนนะครับผม ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รถสวยเดิมเลยคันนี้ อ่าหัวน็อตเดิมเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลเทอร์โบเดินเรียบปกติเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ หัวน็อตยังไม่มีผ่านการแกะเลยนะครับ นี่ให้ดูเม็ดอาร์คกันจะๆเลย เรารับประกันนะครับว่ารถเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อโครงสร้างหรือกรอเลขไมล์นะครับผมสำหรับเจ้า HYUNDAI STARIA สองจุดสอง SEL รถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับผม เราเปิดราคาที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท แต่เรามีของแถมให้ แพนมาที่ของแถมของเรานะครับ เป็นเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้านะครับผมเป็นเบาะใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผมสามารถปรับเบาะเย็นได้ ปรับเบาะอุ่นได้นะครับ มี ยู เอส บี ชาร์จนะครับ ปรับนวดได้นะครับผม เราแถมให้ลูกค้าไปเลยในราคา รวมตัวรถแล้วเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับผม หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เซลเต้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ขอบคุณครับ